สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิลค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิล์มนะคะ ก็มีของเล่นตัวใหม่นะคะจะมารีวิวจากเพจ
ฟิล์มฟิวช็อป
นี่นะคะ ก็ <laughs> คือแพนกวิน Balance ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนี่เป็นแพนกวินกันอีกแล้ว เห็นที่เด็กสามคนเล่นกันไหมเขาจะมีเป็นตัวแพนกวินนะคะ แล้วก็ตั้งเป็นเหมือนตัวก้อนก้อนน้ำแข็งใช่ไหมน้องฟิวแล้วเราก็ค่อยๆดึงเขาก็จะ
ค่ะ
balance นะคะว่าแบบว่าใครดึงมาแล้วทำตกก็คือแพ้นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็มาเล่นกันเลยค่ะ
ค่ะ
นี่มีมีเป็นอันนี้นะคะเป็นตัวน้ำแข็ง
น้ำแข็ง น้ำแข็งไม่เห็นเย็นเลยพี่ฟิล์ม
ไม่เย็นเลย ตอนนี้นะคะก็แกะมาแล้วค่ะ ภายในถุงนะคะ เมื่อกี้ที่ตัดออกมาก็จะเป็นตัวเพนกวินแล้วก็เป็นตัวที่ดึงออกมานะคะ เป็นตัว balance นี่
น้ำแข็ง
เป็นเหมือนน้ำแข็งเนาะฟิวเดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวเพนกวินก่อน
อันนี้ก็เป็นฐาน
วิธีการเล่นนะคะก็คือเราจะต่อตัวนี้นะคะ วางไว้สามอันอ่ะสามอันน้องฟิววางไว้สามอัน
เออเมื่อกี้
แค่ต่อยังยากเลยนะคะ เล่นจะขนาดไหน
โอม
กติกานะคะก็คือว่าฟิล์มกับฟิล์มนะคะ จะมาประกอบเป็นยิงฉุบกันหนึ่งตานะคะใครแพ้ก็เล่นก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สลับกันไปสลับกันมานะคะ ใครทำหล่นทั้งหมดนะคะ ก็ถือว่าแพ้ หรือว่าหล่นอันเดียวก็คือแพ้นะคะ
ค่ะ
ปักเป่ายิง
ยีชุบ
น้องฟิลแพ้นะคะ เริ่มก่อน แต่ว่าตาแรกเราจะไม่หยิบจากด้านบนนะสามอันนี้ตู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 ้หล่น
ไม่ลน
ไม่หล่น ทาตาฟิล์ม
ต้องใช้สมาธิเยอะมากๆอันไหนดีคะอุ้ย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 
ชุบ มันมีไส้ออกมา
ไส้ไส้ไหล
ได้แล้วฟิล์มได้แล้ว
น้องเฟยคิดว่าอันนี้มาดึงมาดึงมาดึง
อ่ะดึงเลยเลยเลย
ตึ้งอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง
มันเร็วไปพี่ยังไม่ทันตั้งตัว
ได้พี่ฟิว
น่ะพอทำให้น้องฟิวได้ของฟิล์มหลังยังไง
หนูคิดว่าน่าจะอันเนี้ยระวังนะระวังนะ
ได้แล้วเหมือนกัน
คิด
ทำไมถึงตาน้องฟิวเร็วจัง
คิดออกละ
คิดหนักเลยใช่เหรอ
ใช่
ฮะและอันนี้ก็เป็นอะอะไรอยู่อันเดียว
อะไรนี้
<laughs> ฟิล์มแพ้แล้วเฮ้ยทำตกไปแล้วก็ฟิลไม่น่าเลยอะ
น้องฟิวคิดดีไงก็เลยจุก
คิดดีไงทำให้มันเหลืออันเดียวแล้วพี่ก็แพ้เกมนี้นะคะเป็นเกมที่ฝึกสมาธิมากเลยค่ะคือเกม
ค่ะ
Penguin Balance
นี่แหละค่ะ
ฟิล์มได้สี่อันเลยนะคะเพราะว่าแถมให้หนึ่งอันที่ตกลงมานะคะ
นี่สิอย่างน้องฟิวให้พี่ฟิล์มแก้ตัวอีกหนึ่งตานะ
ได้เลยน้องฟิวเดี๋ยวพี่ขอยัดเข้าที่เดิมก่อน
ดึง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 
เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีกตานึงนะคะ เพราะว่าเกมนี้ใช้สมาธิเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวมาพบกันชุบกันก่อนน้องฟิวชุบ
ชกพี่ฟิว
อะไร ตาฟิล์มอีกแล้ว
อุ้ยหนูเลือกอันนั้นพอดีเลยนะ
balance ที่สุด
มาแล้ว
ไม่มีอะไรให้น้องฟิวหยิบละ อย่า อย่านะ
อย่าโอเคอย่า <laughs> อันไหนดีอ่ะ อืมอันไหนดีนะ
ไม่บอก
ช่วยหนูหน่อยนี่ไง
ใต้นี่ ว้ายน้องฟิวจะยากก็ตรงนี้แหละ เพราะว่าถ้าน้องฟิวดึงอันต่อไปอันนี้อาจจะหล่นลงมาได้
นี่ฟิล์มขาวหนูหน่อยนะ อืมก็ใช่นะใช่ของพี่ฟิล์ม
นิดนึงนิดนึง โอ้ย ดีดเป็นเกลียวเลย อันนี้ก็ได้ นี่ก็อันเดิมมากับฟิว ตานี้นะคะโหดมากค่ะ มา
สี่แล้วนะจ๊ะ เออ
อยู่เฉยๆจบ แพ้อีกแล้ว
น้องฟิล์มผู้ชนะค่ะ สองตาเลือด
สองตาเลย
เลือดเลือดเลือด
อุ้ยแต่เกมนี้คือแบบจะได้อยู่แล้วคือแบบเล่นมันมากดูสิเพื่อนๆโอ้โห
โอ้
balance กันสุดๆเลยแพนกวินก็
ดึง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 
เกม Penguin Balance นะคะ ก็เล่นยากมากเลยนะคะ เพราะว่าใช้มันสมองแล้วก็สมาธิเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
กว่าจะดึงได้ขนาดนี้
แต่น้องฟิวก็เป็นคนชนะค่ะ
ถ้าฟิล์มไม่ทำหล่นนะพี่ว่าเล่นอีกยาวอ่ะจะเหลืออันเดียวเชียร์พี่ว่า
จะเหลืออันเดียว
แต่ก็เล่นสนุกนะพี่ชอบ
ใช่
แล้วก็มีที่เพจ
ฟิล์มฟิวชอบค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมใหม่ของฟิล์มฟิลค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่คลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนี่รู้แล้ว